ก ลายตัดสินใจใช้สิ่งที่ตนเองมีมากที่สุด นั่นคือพละกำลัง มันใช้กรงเล็บที่คมกริบตะกุยไปตามลำต้นของต้นไม้ หวังจะปีนขึ้นไปให้ถึงรัง แต่ธรรมชาติดูเหมือนจะเข้าข้างนกน้อย กิ่งก้านที่ผุพังและพื้นผิวที่ลื่นของลำต้นทำให้ลายต้องล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงกรงเล็บที่ขูดกับเปลือกไม้ดังระงมไปทั่วบริเวณ นวลเฝ้ามองศัตรูตัวฉกาจด้วยความตื่นตัว แต่ก็เริ่มผ่อนคลายลงเมื่อเห็นความพยายามที่ไร้ผลของเสือ การล้มเหลวของลายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเอาชนะความระมัดระวังและความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ได้ ลายตกลงมาที่พื้นดินอย่างแรง พร้อมกับเสียงหอบหายใจ มันตระหนักว่าเส้นทางสู่รังนั้น